สวัสดีจ้า ตกบ่ายมากกับพ่อยายทิพย์คือเก่าอะพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วก็เฮ็ดเวียกต่อ วันนี้ยายทิพย์สิเฮ็ดสี สีแดงพี่น้องดอกชบาสีแดง ใส่ปีใหม่ <laughs> เฮ็ดสลับสีขาวนำแล้วก็สีล้วนนำ เฮ็ดดอกไม้ใส่ปีใหม่กันนะพี่น้อง ฝนตกลิ้นที่เก่าล่ะพี่น้องเอ้ยพายุเข้าอีกแล้ว ออกไปว่างหันซี่หามือเข้ามาอีกแล้ว พายุ อากาศครึมครึมฝนตกลิ้น ลิ้นฝนตกลิ้น เฮ็ดดอกไม้ นี่ยายทิพย์ก็สิเฮ็ดสลับสีก่อนนะพี่น้อง สีไว้ก่อน สีขาว สีแดง แล้วก็สีขาว สลับกันไปพี่น้อง สลับกันก็งานอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง กันก็งานอีกแบบหนึ่ง งานไปคนละอย่าง แดงแล้วก็สีขาว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบ เฮ็ดสีแดงไว้ปีใหม่กัน
คือบ่เฮ็ดไปคริสต์มาสโอ้ไปได้อั่น ไปซื้อนั่นนำแม่แบบนี้ว่านำแม่แม่เหม็นเหม็น
อืม เนี่ย
พัดแหมเขาหั่นพูดก่อนบ่เหม็นปานใดเด้ที่ข้อยเจ้าเบิ่ง
เออ
มันจับถือกันเหม็นอีหยังบ่ อะไร
เขาเขาว่ามันเป็นบางอันนะ
เออ แล้วกินทุกวันนั่นแหละหมาไม่หมา
แดงสลับขาวพี่น้อง สวยงามบ่ เสร็จแล้วจ้า สลับขาว ไก่ในจักน้อยได้พี่น้องเด้อ บ่เห็น ไก่สักหน่อย สีแดงล้วนเลยพี่น้อง แดงล้วนแดงล้วน สีเจ็ดเต็ม สีขาวพี่น้องบัด สีขาวล้วนสลับกันไปแล้วพี่น้องขาวแน่ล้วนแน่ ขาวแน่ล้วนแน่สลับกันไป เสร็จแล้วจ้า นี่ สีแดง สลับสีขาวพี่น้อง งามงามเด้อ แดงสลับขาวนี่ นี่ก็คือขาวล้วน สีขาวล้วนพี่น้อง แล้วก็นี่สีแดงล้วน ถ้าเผื่อหมู่อยากได้แดงแป๊ดนะ เนาะ ซ้ำนี่ก็พอก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยพี่น้อง ซ้ำนี่ก็พอแล้ว ปวดหลังปวดเอวแล้ว สีแดงสดใส สวยงาม